ยี่สิบเท่า
ถ้าถ้าเปรียบเทียบมาเป็นอุปกรณ์ในมือจะเกิดอะไรขึ้นคะพี่หลาม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ว่าพอเป็น สามจี จริงๆแล้วเนี่ยวิดีโอคอลหรือการใช้อินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือมันจะเร็วจริงหรือเปล่าคำถามนี้จะหายไปเลยนะครับถ้าเป็น สามจุดเก้า จริงๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าความเร็วต่ำสุดที่เขาทำได้เนี่ยมันก็เร็วเหลือเฟือที่เราจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างสบายๆคือไม่ต้องตั้งคำถามเลยว่าเร็วพอไหม
ค่ะ ค่ะ
เร็วเหลือเฟือครับ
แล้วถามพี่หลามด้วยคำถามเดียวกับที่ถามดรนทีว่าแล้ว
ครับ
หรือว่าเราจะรออีกนิดเป็นสี่ไปเลย
สี่นี่ยากครับ
หมายถึงว่ายากในประเทศไทยหรือว่ายากณณวันนี้ทั่วโลก
<laughs> เพราะว่า ยากทั้งโลกยากทั้งโลกเลยเพราะตอนนี้ในยุโรปหรือในอเมริกาเนี่ยเพิ่งทดสอบ สี่จี เท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
ยังไม่ได้ให้บริการจริงๆด้วยซ้ำไป
แปลว่าถ้าเกิดได้จริง สามจุดเก้า คือดีสุดทั่วโลกเหมือนกันเหรอคะ
ใช่เราเนี่ยจะโผล่ไปเป็นอันดับกลางๆของโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
คือนำในเอเชียแล้วโผล่ไปอยู่ในกลางๆของโลกคือทันสมัยมากๆเลย
คำถามที่แบไต๋ไฮเทคพิธีกรทุกคนต้องตอบคำถามมากที่สุดเวลาได้ยิน
ครับ
สามจุดเก้า จี มาครั้งแรกคือเรื่องอะไรคะ
เขาก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วตอนแรกทำไมไม่มีใครหยิบยกเรื่อง สามจุดเก้า จี ล่ะหรือว่ามันเพิ่งมีอ่าคนส่วนใหญ่ตั้งคำถามอย่างนี้ว่าเอ๊ะทำไมพูดกันสามเหมือนจะพูด สามจุดศูนย์ กันอยู่ตั้งนาน
อืมค่ะ
อยู่ดีๆก็ไม่รู้ใครไปพา สามจุดเก้า จี โผล่เข้ามาในสนามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ดีคำนี้ก็โผล่ขึ้นมาทุกคนก็อย่างแฟนรายการแบร์ไตเนี่ยจะเป็นคนที่อาจติดตามเรื่องพวกนี้พอมีข้อมูลดิบอยู่บ้างใช่ไหมฮะเขาก็จะถามว่าแล้ว
ค่ะ
สามจุดเก้า มันไปอยู่ไหนมาอยู่ดีๆเพิ่งโผล่ทำไมไม่พูดกันตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วจะได้ชื่นใจหน่อยไง อันนี้คือแบบหลงตำหนิกทชไปตั้งหลายแบบเป็นปีครับ
ค่ะ
ตำหนิว่าโอ้ทำทำไมล้าหลังทำเสร็จกับชาวบ้านเขาก็เลิกใช้กันพอดี
อืมแปลว่ามาถูกทางแล้วเมื่อเอาละถึงแม้ว่า
อ่ะ
สามจี เรายังไม่เกิดเหมือนที่อื่นๆเขาเกิดแต่ถ้าจะมาทั้งที
ครับผม
สามจุดเก้า ที สามจุดเก้า จี ถือว่าดีสุดใช่ไหมคะ
มาแล้วคุ้มครับ
ค่ะ
นี่
โอ้นี่เป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าพรีเซนเตอร์กทชหรือเปล่าเนี่ย
รอให้ทาง
ติดต่อมาหน่อยใช่ไหม
ติดต่อมาอยู่
เดี๋ยวอันนี้คนใช้คนในวงการไอทีค่ะคุณสารีค่ะ
ครับ
ทางประชาชนบ้างประชาชนพอได้ยิน สามจุดเก้า จี เอาด้วยไหมคะหรือข้อกังขาพี่
มาผิดงานหรือเปล่าเนี่ย
หรือหรือหรือว่ามีข้อกังขาเพียบเลยคะพี่
อ่า
คือต้องบอกว่าขณะนี้ สองจี เนี่ยปัญหาสำหรับผู้บริโภคก็ไม่น้อย
ครับ
นะ
อืม
ใช่
หรือว่าอย่างเช่น สามจี ของ ที โอ ที เองเนี่ย คือบ้านเราเนี่ยเอาเอาติดอินเทอร์เน็ตก่อนแล้วกัน
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตที่บอกว่าสองเมกแปดเมกอะไรทั้งหลายเนี่ย ราคาคุยทั้งนั้นข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
ราคาคุย ไม่น้อยต้องบอกว่า สถาบันคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยทำ speed test นะฮะอินเทอร์เน็ตเนี่ย เป็นคนที่เข้ามาเยี่ยมเรียกว่าเว็บไซต์นี้เนี่ย พบว่า ต่ำกว่า ราคาที่ขายอยู่ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุกๆเจ้าใช่ไหมคะ
ทุกทุกเจ้าฮะ
ค่ะ
ก็คือเรียกว่าที่คุณบอกว่าสองเมกเนี่ยบางที หนึ่งจุดสาม
อืม
ศู ศูนย์จุดแปด
ค่ะ
ยังมีนะฮะเพราะฉะนั้นคือคือขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าปัญหาของ สองจี ที่เรายังไม่สามารถจัดการได้เนี่ยมีอีกมากเรื่องโทรคมนาคมและคนก็เพิ่งจะตื่นตัวเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม
ครับ
คือสบท
คือมีสถาบันที่
ค่ะ
คุ้มครองผู้บริโภคที่ทำหน้าที่เฉพาะเรื่องนี้
ที่ที่
ในในกิจการโทรคมนาคม
ที่ที่คุณสารีบอกเนี่ยคือเดี๋ยวก่อนนะคะคือดิฉันแนะนำคุณสารีเนี่ยคือเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแต่ว่าที่มีข้อมูลของของสมาคมของ
โทรคมนาคม
โทรคมนาคมเนี่ยเพราะว่าคุณสารีเนี่ยเป็นกรรมการอีกชุดหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เข้ามาคือเป็นลักษณะที่พูดง่ายๆคือเป็นทางการแจ้งไปที่ผู้ที่รับเรื่องของ
เป็นกรรมการอยู่ ค่ะเป็นกรรมการ ของ
กทชเลย
ค่ะ
ค่ะ
คือปีแรกเนี่ยตอนที่ยังไม่มีสถาบันเนี่ยคนร้องเรียนสิบหกกรณี นะคะ
น้อยมากนะคะ
สิบหกกรณีนะฮะตอนที่เราเข้าไป
ฮะ
ตั้งสถาบันปุ๊บเนี่ยเขาโยนเรื่องที่กทชรับเรื่องไว้เดิมเนี่ยมาให้เนี่ยมีสิบหกกรณีขณะนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แปดพัน กว่ากรณี
โอ้โห
นะฮะแปดแปดพัน
ฮะ
กว่าที่ไปที่สถาบันคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย สามพัน กว่ากรณี
อืม
ที่ไปที่เครือข่ายองค์กรผู้บริโภคใน ยี่สิบหก จังหวัดเนี่ยอีกประมาณ ห้าพัน กว่ากรณีที่มีปัญหาทั้งเรื่อง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส
อืมอืมค่ะ
นะฮะ
อ่า
รบกวนลุกรานสิทธิทั้งหลาย
ค่ะที่เราเคยคุยกันหลายรอบ
ขายของอ่าขายของเอ่อทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาทั้งหลายหลอกลวงนะฮะขายประกันขายเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะจากแบงก์จากนู่นจากนี่หรือแม้กระทั่งจาก ชิงโชคเล่นหวยเยอะแยะทั้งหมดที่คนเขารำคาญกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม
นะฮะ เรื่องที่สองก็คือว่า คนที่จะจัดการเรื่องพวกนี้เนี่ยขณะนี้ต้องเสียสตังค์ซึ่งจริงกทช.ก็กำหนดแล้วว่าเอ้ยคุณให้บริการเนี่ยโอเปอเรเตอร์เนี่ย คุณต้องมีเบอร์โทรให้คนก็โทรฟรีนะเวลาเขาเกิดความทุกข์เลขสี่ตัวแต่คราวนี้เลขสี่ตัวกลายเป็นว่าสี่ตัวนี้ โทรไปแล้วเสียตังค์นะฮะ call center เสียเงินเปลี่ยนบริการเปลี่ยน
เสียเงิน ค่ะ
service หรือโหลดเพลงทำบริการที่จะเป็นประโยชน์กับบริษัททั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นหรือเรื่องเอ่อ คุณจอมขวัญอยากจะเปลี่ยนบริษัทมือถือเพราะรู้สึกว่าเพื่อที่ให้แข่งขันกันถูกไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
อ่าอย่างเช่นเบื่อเอ่อ
เบอร์เจ้านี้แหละ
True ละ
เบื่อค่ายนี้เบื่อค่ายนี้ครับ <laughs> โอ้
อ่า เบื่อ True อยากจะเปลี่ยนไปใช้ ดี แท็กเบื่อดี
ค่ะค่ะ
แท็ก
โห
อยากไปใช้ เอ เอสว่ากันเลยนะฮะ
โอเคครับ
เบอร์ไม่ต้องเปลี่ยน
เบอร์ไม่ต้องเปลี่ยนขี้เกียจโทรไปบอกเพื่อนอีกห้าร้อยคน
แต่ยังไม่เกิดใช่ไหม
แต่ยังไม่เกิด
แม้ว่าจะออกมาแล้วว่าต้องทำ
ถูกต้องนะฮะหรือว่าการตั้งเสาที่ยังต้องทะเลาะกับชาวบ้านทะเลาะกับชุมชน
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็มีกติกาว่าเอ๊ะจริงๆคุณต้องไปรับฟังความเห็นอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
ต้องบอกว่าปัญหาที่ เป็นแบบนี้เนี่ยยังมีอยู่ แล้วก็มีเยอะนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะถ้ามีสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือว่าเอา prepaid ก่อนก็ได้นะฮะบัตรเติมเงินเนี่ย
ฮะ
ซึ่งบอกว่าไม่หมดอายุนะฮะแต่จริงๆแล้วขณะนี้เนี่ยหมดอายุทั้งนั้น
ค่ะ
อืม
นะฮะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามี สามจุดเก้า เนี่ย
ครับ
ซึ่งมันจะโหว่องไวว่ามากมายมหาศาลเนี่ยปัญหามันก็คงว่องไวมากพอสมควรเหมือนกัน
ฮะ มันจะมีปัญหาใหม่ๆตามมาด้วยใช่
ถูก
จะจะคูณ
ไหมฮะ
ต้อง
ยี่สิบเท่าตามความเร็วขึ้นหรือเปล่า
เป็นไปได้
นั่นน่ะสิ
ค่ะอันนี้อันนี้เอาเท่าที่เป็น
นั่นน่ะสิ
สองจี ก่อนค่ะดร.นทีเดียนถามแบบนี้ว่า
อ่าครับ
เอาเทียบเป็นหยัดตะยางเลยค่ะว่า
ครับ
สองจี มีแบบนี้ สามจุดเก้าจี
ครับ
คูณเข้ามาว่าปัญหาจะเพิ่มขึ้นไหมคะ
อ๋อคือคืออย่างนี้ครับผมอยากเรียนว่าอ่าเรื่องของโทรคมนาคมของบ้านเราเนี่ยอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านนะครับในอดีตเนี่ย พูดง่ายๆว่ากทชเนี่ยเป็นองค์กรใหม่ที่เกิดขึ้นมาหลังจากที่การให้บริการมันได้เริ่มต้นกันมาหมดละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้บริการโทรคมนาคมทั้งหลายผู้ประกอบกิจการนะครับเขาเกิดมาจากสัญญาสัมปทานทั้งสิ้น
อืม
เพราะฉะนั้นพอมีกทชขึ้นมาเขาก็เป็นลูกที่มีสองพ่อทันที
อืม
พ่อหนึ่งก็คือคนที่เป็นเจ้าของสัญญาสัมปทาน
ค่ะ
อีกคนหนึ่งที่มาใหม่ ที่กำลังแสดงศักยภาพของตัวเองในการกำกับดูแลก็คือกทช
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผู้ประกอบกิจการเขาก็เริ่มที่จะต้องปรับตัวตอนแรกเขาก็ต้องฟังพ่อแม่เดิมก่อนก็คือเจ้าคู่สัญญาสัมปทานของเขา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยๆปรับตัวมาสู่การที่ มาฟังจากกทชซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแลซึ่งก็ใช้ระยะเวลาในการที่จะปรับตัวมาระยะเวลาหนึ่งนะครับการจัดตั้งสบทเพื่อมาคุ้มครองดูแลผู้บริโภคก็เป็นสิ่งใหม่ที่ขึ้นในสังคมไทยอย่างที่ท่านสาลีว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
จัดตั้งขึ้นมาปั๊บตอนแรกมีสิบหกเรื่องตอนนี้มี เจ็ดแปดพัน เรื่องนะครับซึ่งเป็นผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ มี ประชาชนผู้บริโภคเนี่ยเขามีปากมีเสียงในการที่จะคุ้มครองตนเองนะครับแล้วก็
ค่ะ
ต่อสู้เพื่อสิทธิของเขาเองนะครับทีนี้การที่มี สามจี เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า ปัญหาเดิมมันจะต้องเพิ่มพูนขึ้นมันเป็นบริการแบบเดียวกันนะครับพูดง่ายๆว่าต่อให้ไม่มี
ค่ะ
สามจี ในวันนี้ ถ้าปัญหาเพิ่มมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นแต่อย่าลืมว่าการมี สามจี เนี่ยมันจะเปลี่ยนผ่านไปสู่การที่คนที่ได้รับใบอนุญาตทุกคนเนี่ยเขาได้รับใบอนุญาตจากกทช.สัญญาสัมปทานจะค่อยๆหมดไปนะครับเงื่อนไขการประกอบกิจการการกำกับดูแลแล้วก็การที่จะต้องมีการจ่ายค่าใบอนุญาตเนี่ยทั้งหมดมาจากกทช.เขาก็จะเกิดมา ด้วยการดูแลของกทช.ซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแลตามกฎหมายกทช.สามารถที่จะใช้
ค่ะ
การบังคับเขาได้ทั้งจากเงื่อนไขของใบอนุญาตนะครับจากประกาศการกำกับดูแลเดิม หรือว่าประกาศกำกับดูแลใหม่เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าเราจะสามารถที่จะใช้อำนาจของความเป็นองค์กรกำกับดูแลได้อย่างเต็มที่นะครับเดิม ในช่วงต้นๆนี่ผมก็คิดว่าผู้ประกอบกิจการทั้งหลายเขาก็คงงงๆว่าเอ๊ะเขาควรจะ ฟังจากคู่สัญญาทานของเขาเองหรือว่าเขาควรที่จะฟังจากกทช.ซึ่งเป็นองค์กรใหม่นะครับก็เป็นธรรมดาคนเข้ามาใหม่ก็ถูกทดสอบอำนาจเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็มันก็ได้ผ่านระยะนั้นมาระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วก็
ถ้า ถ้าถ้าขอขออภัยที่แทรกท่านนะคะแต่ว่าคือถ้าในแง่จริงๆเนี่ยคือของเดิมคือเอกชนที่ได้สัมปทานไปก็มีอยู่สองสามเจ้า
ครับ ครับครับ ครับ ก็ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วกทชมาใหม่คำถามแบบนี้นะคะว่าคือตามกฎหมายมันได้คำตอบอยู่แล้วว่ากทชใหญ่กว่าถูกไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ณวันนี้ค่ะที่ผ่านมาดิฉันไม่สนใจละแต่ณวันนี้เลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ใครใหญ่กว่ากันคะเอาในแง่ชีวิตจริงนะคะ
ในชีวิตจริงผมคิดว่า ผู้ประกอบกิจการทุกท่านทราบแล้วว่ากทช.ใช้อำนาจจริงนะครับแล้วก็
อืม
หลังจาก สามสี่ เดือนที่ผ่านมากทช.ได้ตัดสินใจไปหลายเรื่องมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ อันไหนก็ตามที่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเราไม่ดีเลไม่ดีเลการตัดสินใจเลยเรื่องยากๆอย่างเช่นเรื่องการเชื่อมต่อโครงข่าย Interconnection Charge อะไรทำนองพวกนี้นะครับ
ค่ะ
กทช.ก็ได้ตัดสินใจอย่างเรื่องที่ท่านสาลีพูดเมื่อกี้นะครับ